นักท่องเที่ยวโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถไฟที่อาจจะเกิดขึ้นได้
มาแล้ว นี่เขารถหุบรถหมดแล้ว
โปรดยืนห่างจากรางหลังเส้นสีแดง
มาแล้วมาแล้วปูนปูนปูนมาแล้ว
โปรดยืนห่างจากรางหลังเส้นสีแดง ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวโทร
ตัวเองอยู่ สมุทรสาคร มาแม่กลองบ่อยๆยังไม่เคยเห็นเลย
1155
Attention please. From oncoming or departing train.
โอ้ ดูนักท่องเที่ยวเห็นไหม
Please always be aware of standing behind the red line.
มาแล้วมา แล้วมาแล้วมาแล้ว
Standing behind the red line.
โอ้ตื่นเต้นมาก
Police, police wish you a safe and enjoyable holiday.
โอ้ต้อง ชะล อดิ
Please don't hesitate to contact us if you require any assistance.
โอ้ ถ่ายรูปกันตื่น เต้น
Call Police Police 1155.
観光警察よりご案内いたします。電車発着の際は大変危険ですので、赤い線の内側までお下がりください。
เข้ามาใกล้เลย
素敵な旅へ気をつけていってらっしゃいませ。お問い合わせはお電話で1155番観光警察まで。
นี่เหมือนอยู่เมืองญี่ปุ่นเลยนะในภาคญี่ปุ่น โอ้ยมันติดมากเลยอ่ะ ดูดิ ติดมากเลยอ่ะโอ้ยเรายังเสียวเลยว่ะ
请拨打115，旅游警察为您服务。
โอ้ย
지금 열차가 들어오고 있습니다.
โอ้ย
열차가 이동 중이니
อยู่ตรงนี้จะโดนเมื่อวานเนี้ย ยังเสียวเองเลย
동안 안전사고 및
เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหล มีดูหัวปีครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย มีนักท่องเที่ยวเยอะ เยอะมากเลย ฮัลโหลฮัลโหล นี่แสดงเขานั่งมาไงเขานั่งเที่ยวมา ที่เป็นนักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยอยู่บนตู้อะ แสดงว่าเขาต้องน่าจะนั่งสถานีไหนมาเที่ยว โอ้ยโอ้ย โอ้ดูเสร็จแล้วเห็นไหม กลางร่มเหมือนเดิม ไปแล้ว